ลังจากเลิกงานมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่สามีเขาออกจากโรงพยาบาลก็อยากกินกุ้งอีกแล้วพอแต่ออกจากโรงพยาบาลเพิ่นว่าอยู่โรงพยาบาลเห็นเขากินหั่นกินนี่กันน้ำลายเยอะเฮยพี่น้องเห็นเขาอันสั่งก้อยมากินกันน้ำลายเฮยเปิบๆแล้วว่าซั่นแอมนี้ก็ไอ้งานเลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จัดมาให้เพิ่นญาติแต่น้องฮักเพิ่นบ่ได้กินก็ซื้อกุ้งซื้อปลามามื้อนี้ก็ญาติพี่น้องมาเยี่ยมเพิ่นออกจากโรงพยาบาลก็พากันกินมื้อนี้ก็ทั้งตำมาโททั้งตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมีทั้งปลาเผามีทั้งกุ้งย่างมีทั้งกุ้งโลโอ้ยบอกได้เลยว่าของกินเยอะแยะมากมายค่ะ
<laughs> ไปเว้า
มากกับเล่าปนไทยอีแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินกันหลายคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นดวงดีสาวๆป้าดได้เงินเกือบหมื่นมื้อนี้เพิ่นก็ฮ้องเต้นแยกๆระหว่างที่ตำมาโทไปนี่ก็จักจางจักเข้มเพิ่นว่าบ่ฮู้และลืมแล้วตอนนี้คือดีใจแฮงว่าซั่นว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดมืดเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตำมาโทแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาตำมันข้าวปุ้นต่อส่วนข้อยก็สินั่งกินอย่างเดียวเนาะเพราะข้อยสิบ่เฮ็ดเพิ่นเลยมื้อนี้ข้อยอยากกิน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าข้อยก็ไปโละผักบงมาให้เพิ่นไว้เสิร์ฟตำข้าวปุ้นแล้วล่ะพี่น้องข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นเพิ่นสั่งมาจากต่อต่อมื้อนี้ก็เป็นสีหิวๆแน่มากแล้วก็เห็นกุ้งเหลืองเออเฮิบก็เยอะกินได้พี่น้องก็สิแกะกินก้อนหมูได้สิซีบเบิ่งก้อนว่าแซ่บหรือบ่พุ่นใด
ค่อยก็
<laughs> เพราะว่าค่อยมักกินได้กุ้งตัวนี้เวลาย่างแล้วโหมันจะมันมันพี่น้องมักคือกันบ่ของกินหลายๆแบบนี้อย่าบอกนะว่าหมดแน่นอนพี่น้องบ่โลกบ่เลยแต่ละมื้อบ่เคยเลยถ้าค่อยได้กินเพิ่นเลยลงมือกินเพิ่นเลยสุค่อยนี่กินหมดนะคะปุ้นเพิ่นก็มีทั้งสีฟ้าสีขาวพี่น้องไอ้สีชมพูสีแดงมีหมดมื้อนี้เพิ่นก็เสียมาโลทั้งสีฟ้ากับสีขาวพุ่นใดนี่นะตอนนี้เพิ่นก็สิเริ่มการตำส่วนค่อยก็เริ่มหิวแล้วล่ะตอนนี้สาวๆก็ได้ยินว่าแม่โดงดีโดงเฮงกามาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าวมาแล้วเพิ่นว่าเอามาเด้อเอามาเด้อพุ่นใดพี่น้องมาแล้วก็ฟ้าวโท่งมื้อนี้เพิ่นก็สิจัดน้ำเก๊กฮวยไปจักสามโกดเพิ่นว่ามื้อนี้อย่ากินเพิ่นเลยบอกมาเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่ายเองปื้อ
เห็นของ อามี
สามีค่อยได้บอกว่าอยากกินเด้อน้ำเก๊กฮวยอย่ากินน้ำเพิ่นเลยก็ได้เพิ่นว่าเพราะตอนนี้เขากำลังคลั่มอยู่หั่นนะหมอไปเฮากินได้พี่น้องค่อยบอกว่าเฮาคลั่มจักสามปีนี่ป๊าดเจอสามีค่อยมันสิหาดก้อนบ่พี่น้อง
<laughs>
เพิ่นว่าเจ้าอย่ามาห้ามค่อยหลายได้อันนั้นคือของมักของมักค่อยเท่ได้เพิ่นว่าได้ตอนนี้ก็คือพักไปก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำไปก่อนนะจ๊ะจะได้แข็งแห้งเพราะไม่นั้นเจ้าจะเป็นรอยอี
<laughs>
ณตอนนี้ของทุกอย่างก็ตำเซตไปที่เรียบร้อยแล้วมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ก็กินกันหลายคนก็แซ่บอีแล้วเลิกงานมาเมื่อยๆสิหิวๆบ่เลยว่ากินเพิ่นเลยก็แซ่บเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อกับอีนาก็ว่าสิมาได้แต่ยังบ่เห็นมาจักเทื่อสุค่อยก็สดเอาสดเอาแล้วเนาะผู้เลิกก็หิวหันนะผู้เลิกก็เลิกงานมาเมื่อยๆเนาะส่วนค่อยกับสาวๆก็หาก็เลิกมาแล้วก็พากันเห็นข้าวข้าวผ้าน้ำก็เริ่มแซ่บแล้วพี่น้องเพราะว่าเริ่มหิวหันนะยัดเข้ายัดเข้าเบิ่งผู้เลิกก็ตาสดอ้อสดอ้อ
<laughs> สาว
<laughs> ส่วนสามีสาวๆก็ไปซื้อน้ำเก๊กฮวยก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยส่วนสุค่อยก็สั้นเอาสั้นเอาแล้วบ่ได้ท่าผู้เลิกได้นะตอนนี้ก็คือหิวแล้ว <laughs> บอกเลยว่าสามีเขาก็ถือใจเพิ่นแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลก็โทรมาหาเมกา ยข้อยอยากกินกุ้งข้อยอยากกินกุ้งพี่น้องเอ้ยจังแม่นมากคักมากแหน่กุ้งนะเมื่อเปิดฟาร์มกุ้งขายซะเนาะ ตอนทรงเทงเพิ่นได้โทรมาหาแม่ตอนเพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเพิ่นว่าหมอเพิ่นงดข้าวตอนนี้ค่อยเลียวเห็นเพิ่นเลยเขาก็คึดเยอะไปหมดเพิ่นได้เพิ่นได้ <laughs> ว่างที่นอนหิวอยู่หั่นเลียวไปนั่นเตียงข้างๆเพิ่นว่าเขาสั่งก้อยมากินเห็นเขากินกันน้ำลายเฮยเปิบๆนอนห่มผ้ากบโหกลืนน้ำลายออกๆพุ่นใดพี่น้องอู้เป็นตาสงสารคัก <laughs> อย่านางกลืนน้ำลายก็ย่านเขาเห็นนะนะรักอายเขาก็เลยนอนห่มผ้ากบโหกลืนเอาพี่น้องโอ้ยเว้าเป็นตาสงสารเนาะพอแต่ออกมาเท่านั้นแล้วก็จัดเอามื้อนี้เฮาก็สิบ่กินของดิบเด้เฮาสิกินของสุกเพราะว่าสามีค่อยงดของดิบพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิงดฮอดมื้อเลย <laughs> ณตอนนี้สาวกับอันอีนาก็ได้มาแล้วพี่น้องนี่เพิ่นก็สิมาสามสามพ่อลูกเพิ่นนะเมียมากับลูกสาวล่าเพิ่นอันนี้ก็กินอิ่มแล้วแต่ละคนก็เริ่มได้ที่แล้วก็สิเริ่มเว้ากันแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าหันเว้านี่มีเมิดคณะสาวค่อยมานะโอ้ยนางเว้าจนซอดแจ้งผู้ก็มีเมิดเรื่องอันเพิ่นเว้าอ่ะพี่น้อง <laughs> ส่วนค่อยกับนางฟัง